ในวงการ Luxury Sale Luxury Service นะคะ อย่าให้ลูกค้าเลือก Choice แต่ให้ถามลูกค้าว่ารู้สึกอย่างไรกับสินค้าชิ้นนี้ เมื่อเราประเมินความรู้สึกได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าลูกค้าอยากได้หรือไม่อยากได้ ซึ่งการประเมินความรู้สึกนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม เลเวล นะคะ เลเวลที่หนึ่ง คือเราจะสังเกตได้ว่าลูกค้ารู้สึกไม่อยากได้หรือยังไม่โดน วิธีการแก้นะคะ ในฐานะที่เป็น Luxury Sale หรือเป็น Luxury Service นั้น ให้แนะนำข้อมูลลูกค้าที่เป็นประโยชน์กับเขาในแง่ของความรู้สึกค่ะ เช่น ถ้าคุณซื้อ คอนโดมิเนียม หรูห้องนี้นะคะ คุณสามารถเดินไปงานเปิดตัวอีเวนต์ได้อย่างสบายๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดเลย ข้อสองค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้และเรารู้สึกว่าลูกค้าเริ่มอยากได้แล้วนะคะ แต่กำลังกังวลเรื่องของเงินนะคะ ให้เราเสนอสิทธิประโยชน์อย่างอื่นเป็น Choice และเป็นทางเลือกให้ลูกค้า เช่น สามารถผ่อนกับแบงก์ไหนได้ หรือสามารถที่จะมีเอกสิทธิ์ต่างๆอย่างอื่นที่ลูกค้ารู้สึกว่าพึงพอใจกับทางเลือกนั้นค่ะ สาม นะคะ เมื่อเราประเมินแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าลูกค้าอยากได้มีเงิน แต่ยังไม่ซื้อนะเวลานี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ความรู้สึกเข้าไปแทนที่นะคะ คือทำให้ลูกค้าเห็นภาพ เมื่อลูกค้าได้สิ่งของหรือได้รับการบริการนั้นไปแล้ว เช่น ในกรณีที่ลูกค้าได้ซื้อ คลับซื้อ Health Club จากเราไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษในการที่ได้เป็น member โรงแรม ได้เป็น member Lounge นะคะ รวมไปถึงลูกค้าจะ happy มากๆ ถ้าเราได้เป็น private เป็น secret เป็นห้องแห่งความลับที่เอาไว้ดีลปิดธุรกิจได้ โดยที่ในห้องนั้นมีทั้ง เครื่องดื่มหรือมีทั้งสิ่งที่ลูกค้า happy ที่จะได้รับหลังจากการจ่ายค่า member รายปีไป ถ้าแบบนี้ค่ะ ยิ่งถ้าเรามีระบุลักษณะเฉพาะของสิ่งที่ลูกค้าจะได้ ความรู้สึกมีอำนาจเหนือ หรือว่าความรู้สึกแตกต่างและโดดเด่นที่คนอื่นให้ไม่ได้นะคะ แน่นอนค่ะว่าลูกค้า buy idea แล้วก็ใช้บริการ Luxury Service ของเราแน่นอนค่ะการเสนอลูกค้าตามความรู้สึกนั้นแน่นอนค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ความเหมาะสมของลูกค้า สอง สัมพันธภาพ สาม เวลา ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัย Luxury Service นะคะ อาศัยคุณค่านะคะ และความน่าเชื่อถือเป็นสำคัญค่ะ พบกันกับแป้งได้ใหม่นะคะ ใน Beyond Service กด subscribe ได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Page Beyond Service ค่ะ สวัสดีค่ะ